วันนี้จาดีอยากกินเค้กส้มมาทำเค้กส้มมามาเล็ตกันดีกว่าค่ะ ใส่ไข่เย็นลงไปย้ำต้องเป็นไข่เย็นนะคะ น้ำตาลทราย น้ำส้มเข้มข้นค่ะ แล้วก็โอเวอร์เลตหรือว่า SP ก็ได้ค่ะ ร่อนของแห้งลงไปเลย มีแป้งเค้กค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็ผงฟู ร่อนร่อนร่อนลงไปเลย อัตราส่วนเดี๋ยวจาดีใส่ให้ไว้ที่แคปชั่นนะคะ ร่อนแล้วก็เอาไปตีเลยค่ะ ใส่เครื่องตีเป็น speed เร็วสุดอยู่ที่ 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวคอยดูนะออกมาน้องจะฟูเลย ทานทานฟูเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ค่ะใส่ส่วนผสมที่เหลือต่อกัน ใส่กลิ่นส้มค่ะ อีกครึ่งช้อน แล้วก็ใส่สีส้มกัน สีส้มนี่ก็แล้วแต่เลยค่ะ ใครชอบสีเข้มหรือสีอ่อน แล้วก็ตีค่ะ เป็น speed เร็วอีก 1 นาทีนะจ๊ะ ครบเวลาก็มาใส่เนยละลายค่ะ เนยละลายแบ่งใส่ 3 รอบนะคะ แล้วก็ตี speed เร็ว รอบละ 1 นาที 3 รอบ ง่ายมากเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้ว สุดท้ายค่ะ จาดีเพิ่มเป็นผิวเลมอนกับผิวส้มค่ะ เค้กวันนี้จะได้หอมหอมกัน แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนแบบเบาๆมือเลยนะ เดี๋ยวเค้กจะยุบค่ะ มาใส่พิมพ์กันเลย ใครอยากได้เนื้อเค้กเยอะๆ ใส่เค้กเป็น 3/4 ของพิมพ์ได้นะคะ แต่ว่าของจาดีจะมีทำเป็น 2 ชั้นด้วย เลยทำเป็นน้องประมาณ 1 ใน 3 ของพิมพ์อยู่ด้านล่างค่ะ เอาเข้าเตาอบค่ะ อบที่ 25 นาที ไฟ 175 องศา ไฟบนไฟล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ มาทำหน้ากันค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมเข้มข้น ตามด้วยแป้งค่ะ ใช้แป้งข้าวโพดหรือแป้งกวนไส้ก็ได้นะคะ มามาเล็ตที่จาดีทำเอง แล้วก็สีค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยตั้งไฟค่ะ เข้ากันดีไม่มีแป้งแล้วก็ตั้งไฟได้เลย เปิดเป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็ต้องคนตลอดด้วย เดี๋ยวจะไหม้อยู่ตรงก้นหม้อ รอให้เขาใสเดือดปุ๊ดๆแบบนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พอปิดไฟคราวนี้เราก็มาใส่เนยกัน เนยขอเป็นเนยแบบครีมๆนะคะ อย่าเป็นแข็งโก๊กๆนะ แล้วจาดีใส่เป็นผิวเลมอนด้วย ใครอยากจะเพิ่มเปรี้ยวใส่เลมอนตอนนี้ได้เลยนะคะ เป็นน้ำเลมอนคนๆให้เข้ากันค่ะ แล้วก็พร้อมจะไปราดหน้าแล้วล่ะ เนื้อเค้กสูตรนี้จะนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่ติดพิมพ์เขาจะร่อนๆหน่อยนะคะ แต่ว่านุ่มอร่อยเลยล่ะ ราดหน้ากันของจาดีจะทำเป็นแบบ2ชั้นด้วยค่ะ ก็ราดชั้นแรกลงไปเลย เอาให้ทั่วๆฉ่ำๆเลยค่ะ ชั้นที่2กันนี่ราดให้ทั่วๆเลยค่ะ ฉ่ำๆเยิ้มๆแบบนี้เลย แต่งหน้าด้วยเลมอนกัน แต่อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จะได้มีหวานๆเปรี้ยวๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แช่ตู้เย็นอย่างน้อยสัก1ชั่วโมงนะคะ ให้เขาเซ็ตตัว แต่ของจาดีอะไม่ไหวขอชิมเลยแล้วกัน ตัดแล้วก็ชิมเลยนะ ขอไปชิมก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ